สวัสดีครับ เอาของมาส่งแล้ว อะไรนะโอ้พระเจ้าสวัสดี ช่วยด้วยอย่ากินผมนะ อะไรกันเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยหยุดนะ ผมอยากไปหาแม่ เมื่อกี้มันคืออะไรอะ ติงเขารังแกเธอเหรอ ไม่ต้องห่วงนะพรุ่งนี้ฉันจะกินสมองของเขา เอาพัสดุไปดีกว่า ฉันสั่งของไว้เยอะเลย มันคือเครื่องพ่นไฟของฉัน ฉันต้องการมันเพื่อทำให้บ้านของฉันเป็นสีดำ ทำไมต้องทามันด้วยในเมื่อฉันสามารถย่างให้เกรียมได้ ไฟ ไฟ ไฟน่ากลัว โอ้ ดราคูล่านายอุ้มฉันไว้ในอ้อมแขน หยุดละเมอนะ บ้านของฉันกลายเป็นสีดำสนิทแล้ว ทีนี้ก็มาตกแต่งด้วยกระดูก ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ต่อไปฉันต้องการปกคลุมหลังคาด้วยใยแมงมุม ฉันรู้จักคาถาเจ๋งๆที่จะพาฝูงแมงมุมมาที่นี่ ทำงานเจ้าตัวน้อย ทำงานซะ แล้วนี่ใคร โอ้มือโครงกระดูกไม่เลว เอามาติดที่หลังคากัน สมบูรณ์แบบ ซอมบี้เธอมาทำอะไรเนี่ย เอากระดูกของฉันขึ้นมานะ เดี๋ยวนี้ กระดูกอร่อยอะเอาไปกินสิ น่าขยะแขยงออกไปเลยนะ พอแล้วพอแล้ว โอ้จริงด้วย พัสดุของฉัน โทรศัพท์ เจ๋งเลย ฉันสามารถโทรหาเพื่อนได้หวัดดีซอมบี้มาช่วยฉันหน่อย เป็นไง มาดูกัน มาหรือมาไม่ โอ้ เขามาแล้ว มาเร็วจัง หลุมศพเจ๋งจัง ฉันไม่เคยมีแบบนี้เลย เออ ฉันกำลังหลับสบายแต่เธอมาปลุกฉัน หวัดดีไม่เจอตั้งนานเลยนะ ก็ฉันเพิ่งซื้อบ้านใหม่ อยู่บนพื้นดีกว่า เอาล่ะงั้นมาเริ่มทำบ้านกัน ก่อนอื่นเราต้องทาสีบ้าน ฉันจำได้ว่าสีเขียวเป็นสีโปรดของเธอ เพราะงั้นทาด้วยมือเลยแล้วกันเพราะเราไม่มีแปรง ใช่แล้วไม่ใช่ปัญหาเพราะฉันไม่กลัวที่มือจะเลอะ ฉันรักงานของฉันจริงๆ เช็ดมือด้วยดินแล้วกัน แล้วก็ทิ้งไว้ที่บ้านด้วย เจ๋งอะอย่าลืมหลังคาด้วยนะ เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้แหละ ที่หลังคาจะมีหญ้า มันทั้งนุ่มและก็สวยงาม และจากนั้นต้องติดป้ายจะรู้ว่ามีซอมบี้สุดอันตรายอาศัยอยู่ ขยับไปหน่อยๆสิ แบบนี้เหรอ ไม่อะเอาอีกข้างดีกว่า พอแล้วฉันเหนื่อยแล้วติดแบบนี้แล้วกันดีไหม เจ๋งเลยขอบคุณนะเพื่อน โอ้นายเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ่ายค่าทำด้วยสิ ได้ได้แป๊บหนึ่งอันนี้ นี่แหละที่ฉันต้องการเอาไปให้หมดขอบคุณนะ เหมือนกันบาย กลับลงไปใต้ดินได้แล้ว ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันชอบอยู่บนดินมากกว่าดูนี้ เอาล่ะต้องมาตกแต่งเพิ่มแล้วตอกตะปูปิดตายที่หน้าต่าง และแขวนตะไคร่น้ำไว้ตรงนี้ มีตรงนี้ด้วย มันนุ่มมากโอ้มีบางอย่างอยู่ในหัวโอ้โหมันคือเห็ดพิษนะ สุดยอดเอามาตกแต่งหลังคากัน ฉันเจอไส้เดือนด้วยมาถูกเวลาพอดี ถามจริงดิ ซอมบี้ชอบน่าขยะแขยงอะจะลบภาพนี้ได้ยังไงโอ้ มันทำให้ฉันมีความคิดฉันทาหลังคาให้เป็นสีแดงฉันมีเลือดเยอะมากๆจินตนาการได้เลยมันต้องสวยแน่นอน โอ้ใช่เลือดไหลท่วมบ้านแสนสวยของฉัน และตอนนี้ลูกๆของฉันจะออกมาค้างคาว ใช่แล้วช่างไร้ที่ติ ทีนี้มาตกแต่งด้วยโคมไฟ ติดป้ายว่าที่นี่ไม่ต้อนรับแสงอาทิตย์ เยี่ยมบ้านฉันออกมาสวยที่สุดเลย ซอมบี้เธอห้ามเข้ามาที่นี่นะฉันรู้ว่านายรักฉัน แกเป็นแมงมุมที่น่ารักจริงๆจิ้มลิ้ม ต้องการอะไรติง พิมพ์เขียวนั่นเหรอ อ๋อแกต้องการบ้านของตัวเองเหมือนกันก็ได้ฉันสร้างบ้านให้แก ไปเอากล่องตรงนั้นมา และจากนั้นก็มาทำบ้านแกกันฉันต้องใช้ไม้สีดำและก็กาว มีทุกอย่างพร้อมแล้ว ทีนี้เอาไม้มาติดกับกาวและติดเข้าด้วยกัน ทีนี้ก็เอามาประกอบกัน ติงหวังว่าแกจะถูกใจนะ ทีนี้มาสร้างทางเดินบนสนามหญ้าด้วยก้อนหินกัน และต่อไปก็ตกแต่งรั้วด้วยใยแมงมุมดูน่าขนลุกดี ต่อไปเราต้องสร้างกล่องรับจดหมายมันง่ายมากฉันต้องการแค่กะโหลกและก็ไม้เอามาติดกันเท่านี้ก็เรียบร้อย ตู้รับจดหมายของฉันจะเป็นโลงศพที่น่าทึ่งที่สุด ติดตั้งไว้ตรงนี้ต่อไปปูพรมแดงเป็นทางเดินกันโอ้อะไรเนี่ยจดหมายให้ฉันเหรอฉันรักเธอจากใครกันเนี่ย จากซอมบี้เหรอไม่ไม่ไม่ซอมบี้ฉันไม่ได้ชอบเธอนะ ถามจริง ทำยังไงให้เขารักฉันดีนะ แต่ว่าฉันมีไอเดียในการทำกล่องจดหมายแล้ว ฉันจะทำมันจากบัวรดน้ำโอ้เป็นไอเดียสุดเจิดโอ้บุรุษไปรษณีย์มาแล้วหวัดดี เวนส์เดย์ฉันชอบการเต้นของเธอหยุดเลยนะวางจดหมายแล้วออกไป ลาก่อน ไปส่งจดหมายต่อ หยุดนะแล้วจดหมายของฉันล่ะ จดหมายฉันเยี่ยมขอบคุณ ไม่เป็นไรนะไม่จับมือดีกว่า ไปก่อนนะบาย โอ้แดรคูล่า นี่ไม่ใช่ของจริงแน่ๆไม่จริงนะ งั้นต้องลองใช้ค้อนช่วย ไม่ได้ผลแล้วถ้าเลื่อยไฟฟ้าล่ะ ไม่มีแม้แต่รอย เขาใช้กาวอะไรเนี่ยฉันคือแดรคูล่าตัวจริง ทำไมทิ้งจดหมายแบบนี้ล่ะน่าใส่กล่องไว้นะ โอ้ไม่นะอะไรกันเนี่ยแสงแยงตาแสงอาทิตย์แย่ที่สุดออกไปออกไป ฉันจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านจะได้ไม่โดนแสงโอ้จริงด้วยฉันยังไม่ได้ซ่อมแซมภายในบ้านเลยทุกอย่างต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง มาทาผนังให้เป็นสีแดงกันสีโปรดของฉันก็คือสีแดง โอ้ใช่สวยจังเลย ที่พื้นฉันจะปูพรมสีแดง และจากนั้นก็แขวนม่านสีแดงที่หน้าต่างด้วย และแน่นอนต้องมีรูปภาพที่ผนังเป็นรูปปู่ทวดของฉันเองหัวกะโหลกก็เป็นของปู่ และต้องแขวนกระจกด้วยได้ส่องความหล่อเหลาเสมอ ที่ด้านล่างมีชั้นวางหวีของฉันฉันต้องหวีผมเสมอได้ดูหล่อเนี้ยตลอด นี่คือของเล่นในวัยเด็กของฉันเองเป็นของขวัญจากคุณแม่ฉันเหนื่อยมากขอนอนสักหน่อย นอนเหรอมาให้ฉันจูบเจ้าชายนิทราของฉันโอ้ยทำไมต้องโหดร้ายกับฉันขนาดนี้ไม่มีใครต้องการฉันเลย ซอมบี้น่าสงสารนะ ไม่มีใครรักโอ้ อะไรกันเนี่ย น้ำมูกเต็มผนังมันเป็นสีเขียวที่สมบูรณ์แบบสวยจังเลยอะ โอ้แล้วนี่อะไรอะดินเหรอ ใช่แล้วดิน ฉันจะสลัดดินออกมาให้หมดได้นอนบนดินนุ่มๆสุดยอด ทีนี้เราต้องเพิ่มโต๊ะแล้วก็ทีวี มีทีวีจะได้ไม่เบื่อ วางเก้าอี้ที่มุมนี้ข้างๆกันมีท่อนไม้ ให้วางขนมสุดโปรดของฉันดวงตาและก็สมอง และที่ผนังแขวนรูปแดร็กคูล่าที่รักของฉันไว้ด้วยเขาหล่อมาก และติดรูปฉันไว้ข้างๆนี่คือรูปครอบครัวของเรา มาดูกันว่ามีอะไรในถังขยะมีอะไรอร่อยบ้าง โอ้ เบอร์เกอร์แล้วก็แกนแอปเปิลต้องอย่างนี้สิ ทีนี้ก็มาเปิดทีวีและพักผ่อนกัน ฮะซอมบี้มีความสุข เอาล่ะได้เวลาตกแต่งกันแล้ว ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นสีดำในนี้ แบบนี้ฉันชอบมาก ทีนี้ที่พื้นเราก็ปูพรมสีดำ ที่ผนังติดไฟนีออนไว้ จากนั้นติดสำลีทับลงไป และพ่นสีด้วยกระป๋องสเปรย์สีดำ ออกมาสวยงาม ตอนนี้ฉันมีไฟที่สมบูรณ์แบบ รู้น่ะว่ามันเจ๋งมาก และที่มุมนี้มีชั้นวางหนังสือ และที่ผนังแขวนโครงกระดูกเล็กๆไว้ และจากนั้นก็แขวนภาพติงเพื่อนรักของฉัน ส่วนมุมนี้ตั้งโต๊ะไว้วางของตกแต่งสุดโปรดของฉัน อย่าลืมเครื่องพิมพ์ดีดของฉันด้วย ฉันต้องเขียนนิยายให้จบนะ เพราะงั้น อย่ารบกวนฉันนะ ออกไปได้แล้ว มาเยี่ยมฉันนะ กดติดตามช่องของเรา ไม่งั้นฉันจะดื่มเลือดเธอให้หมด สวัสดีสาวๆ มีอะไรซ่อนอยู่ในกล่องกันนะ เดี๋ยวครูจะบอกพวกเธอเดี๋ยวนี้ โอ้ยังคิดไม่ออกอีกเหรอ นี่คือรางวัลของเราตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้ว้าวเป็นรางวัลที่เจ๋ง แต่ว่าใช้อะไรวาด เดี๋ยวก่อนนะ ครูยังไม่จับเวลาเลย พวกเธอมีเวลา2 นาที เพราะงั้นลงมือ อดใจไม่ไหวแล้ว อยากรู้จัง อะไรกันนะดินสอธรรมดา ก็ได้ แล้วเอมม่าได้อะไร ส่วนฉันได้สีน้ำทุกสีเลย ฉันชนะเธอแน่ ไม่ ฉันต้องได้ตุ๊กตาบาร์บี้เข้าใจปะเอาไม่นะ แป้งของฉันในถังขยะแล้ว ฉันไม่สามารถใช้มันได้อีก เราต้องคิดอะไรสักอย่าง โอ้จริงด้วย ฉันมีนิ้ว มันช่วยได้ ในการวาดรูป ดูนี่สิ ทั้งสดใสและสวยงาม จะเพิ่มอะไรอีกดีนะ ใช่แล้ว โอ้วาดด้วยดินสอสีมันยากจริงๆอะ โอ้ไม่นะ ฮะหักซะแล้ว งั้นต้องเหลา อ๋อ งั้นมาลองอีกครั้งหนึ่ง โอ้ชาลส์น่ารักจังเลย เขามอบดอกไม้สีแดงให้ฉัน โอ้ ฉันมัวแต่ฝันกลางวัน สีของฉันอยู่ที่ไหนอะ โอ้ว้าว เดี๋ยวก่อนนะเบิกดินสอสีกันเป็นชุดเดรส ก็ฉันพร้อมแล้ว อะไร เวลาจะหมดแล้ว โอ้มีเวลาไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำเราต้องเปิดโหมดความเร็วแบบเทอร์โบ ตรงนี้เป็นหัว ผม โอ้เวลาหมดแล้ว งั้นก็แสดงผลงานได้สาวๆ เอมม่าลายเส้นแบบนี้คืออะไรเนี่ย นี่มันคืองานเด็กอนุบาลชัดๆเลย แย่มาก แล้วแมรี่ล่ะ มาดูกัน โอ้ว้าว สวยและไม่เหมือนใคร ชัยชนะเป็นของเธอ รับตุ๊กตาบาร์บี้ไปเลย โอ้แย่ฉันได้บาร์บี้ เธอสวยมากเลยเหมือนฉัน โอ้มันนี่เลยฉันจะไม่มอบเธอให้ใครทั้งนั้น โอ้สวยจังเลยเอ็มมาเอามือไปนะ ครูมีอึให้พวกเธอ ฮะไม่น่ารักเหรอเชื่อสนิทจริงๆครูมีสุนัขให้พวกเธอ ดูสิมันน่ารักแค่ไหน สาวๆคนที่ทำได้ดีที่สุดได้สุนัขไปและเวลาเริ่มแล้ว และครั้งนี้ต้องวาดด้วยอะไรอ่ะ อ๋อ สีชอล์กเหรอ แค่นี้เอง
Please.
มันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งๆว้าวปากกาเมจิก ต้องอย่างนี้สิความเป็นศิลปินในตัวฉันออกมาแล้ว
Okay.
ฉันจะวาดสุนัขที่ดีที่สุดในโลก เริ่มจากโครงสร้าง
No.
ฉันไม่ชอบอ่ะ อีกครั้ง อ๋อแย่กว่าเดิม ฉันไม่ชอบเลย นี่ก็ไม่ใช่ โอ้โทษที การสร้างสรรค์มันซับซ้อนนะ อ๋อจริงด้วย มือของฉันพอทำแบบนี้ หน้ามันเหมือนสุนัขเลย อ๋อใช่
What?
เฮ้เอ็มม่าอย่ามองนะ วาดด้วยสีชอล์กของเธอไปสิ ให้ตายฉันจะวาดเดี๋ยวนี้ ทำได้ดีกว่าเธอแน่นอน ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วต้องบดสีชอล์กให้แหลกด้วยมือ แบบนี้ และก็ใส่ลงในกระดาษวาดรูปกัน น่ารักมากๆเลย ฉันต้องลบภาพของเธอเดี๋ยวนี้มีบางอย่างอยู่ใต้จมูกของเธอ โอ้ แมรี่ไม่นะ หมดเวลาแล้วโชว์ผลงานได้ ว้าวแมรี่เป็นสุนัขที่สวยงามมาก แล้วเอมม่าล่ะ เอมม่า แย่อีกแล้วนะเพราะอย่างนั้นแมรี่ได้สุนัขที่น่ารักตัวนี้ไปเลย โอ้แย่ น่าอายอ่ะ เอาไปเลยจากเจ้าตัวน้อย โอ้ฉันรักมัน
I love you.
ฉันตั้งชื่อว่าโคลอี ทั้งสวยและนุ่มมาก นี่เน่เอาไปเลยแกวอนเองนะ โอ้พวกเธอยังอยู่เหรอ งั้นก็นี่คือรางวัลชิ้นใหม่ของพวกเธอ Nintendo Switch พวกเธอชอบใช่ไหมงั้นก็ไปกันเลย งั้นก็มาเริ่มกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ยแมรี่ โอ้ ฉันได้ดินน้ำมัน ยืดหยุ่นจังในกล่องฉันมีอะไรอะ ปากกาโบราณงั้นเหรอ โอ้ยเจ็บว่ะ อ๋อฉันรู้แล้วต้องใช้มันขูดบนกระดาษสีดำแบบพิเศษอันนี้ ฉันจัดการเรื่องนั้นได้อยู่แล้ว โอ้อะไรทำได้เร็วกว่าฉันงั้นเหรอเดี๋ยวฉันทำให้เธอดู
No.
เราต้องรีดดินน้ำมัน แต่ว่าฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้น
What?
หนูไม่ทำอะไรเลยนะคะจริงๆนะ รอดแล้วเอาล่ะฉันก็หายน้ำเพิ่มความสดชื่นสักหน่อย ใช่แล้วเจอแล้วโทรศัพท์หรือพูดได้ถูกก็คือเคส ใส่ดินน้ำมันลงไปให้หมด แล้วก็รีด เราต้องเพิ่มรายละเอียดด้วยอย่างปุ่ม
Cool.
เรียบร้อย เอาออกจากเคสแล้วก็ไปรับรางวัลกันเลย โอ้เสร็จแล้วค่ะ ชอบไหมคะ พยายามดีแต่ยังไม่พอนะ แล้วเอมม่าล่ะ โอ้ว้าว มันดูเหมือนของจริงเลย แน่นอนรางวัลเป็นของเอมม่า เธอเก่งมาก โอ้เอมม่าฉันไม่อยากให้เลย ขอบคุณค่ะคุณครู นี่เป็นรางวัลที่ดีที่สุดในชีวิตหนูเลย อยากเล่นด้วยกันไหมเอาสิ ถือไว้สำหรับเธอ และนี่ของฉัน มาเล่นกันเถอะเจ้าชนะเธอได้เหมือนกันนะ สาวๆโคมันมาลำบากมากเลยนะ แต่นี่คือรางวัลใหม่ของพวกเธอ เวลาเดินแล้วรีบลงมือวาดเอาแล้วฉันได้อะไร ฮะมันคือขวดสเปรย์ที่มีน้ำแล้วก็มีลูกปัด เอมม่าเธออยากสดชื่นไหม ให้หยุดนะ สาวๆเลิกทะเลาะกันเดี๋ยวนี้ เปิดกล่องของฉันดีกว่า โอ้ว้าวมันคือชุดสี ของศิลปินตัวจริง ฉันจะเริ่มวาดแล้ว ฉันขอเลือกลูกปัดสีเหลืองมันสื่อถึงสีของลูกกวาดได้อย่างดีเยี่ยม ต่อไปเป็นสีขาวออกมาสวยจัง เอาล่ะฉันคุ้นเคยการเป็นศิลปินมาเริ่มกันเลย วาดโครงร่างมันไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการนะ แต่ว่าฉันยังมีความเป็นศิลปินอยู่นะ บีบสีออกมาให้หมด เจอแล้วหมากฝรั่งของฉัน อันนี้ไง ต้องเคี้ยวสักหน่อย น่าขยะแขยงแต่รูปของฉันออกมาดีกว่าของเธอแน่นอนเป่าลูกโป่งได้แล้ว จุ่มในสีแล้วก็พิมพ์ลงบนกระดาษ เป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบพร้อมแล้ว โอ้ว้าวน่ารักจัง แมรี่เป็นไงไม่ต้องฝันหรอกนะเพราะมันเป็นของฉันแน่นอน สาวๆหมดเวลาแล้วครูพร้อมดูผลงานของพวกเธอ เอมม่า ออกมาเจ๋งดีครูชอบนะแล้วแมรี่ล่ะ นี่ไงคะ มันออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะแมรี่ งั้นก็เอมม่าชนะ เอาอมยิ้มของเธอไปได้ ฉันเก่งที่สุดฮ่า โอ้มันหนักมาก เอาไปเลยจ้า โอ้ขอบคุณค่ะ ยิ่งดูใกล้ๆก็ยิ่งใหญ่มาลองกัน อร่อยจังเลยแมรี่กินอีกฝั่งได้นะไม่ต้องเสียใจหรอก นั่นคือมอลทิเซอร์เต็มถังเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะมันเล็กมากๆแล้วคนอื่นล่ะไม่ได้มอลทิเซอร์เยอะจังเลย ไม่อยากจะเชื่ออีนิดได้มอลทิเซอร์ที่ใหญ่อลังการต้องอย่างนี้สิ งั้นมาเริ่มกันที่เวนส์เดย์ อย่ามาหัวเราะเยาะฉันนะ โอ้ฉันรู้แล้วจะกินมันได้ยังไง
All right,
ฉันมีหลอด
all right.
สิ่งนี้จะช่วยฉันได้ให้ดูดลูกกวาดได้ทั้งหมดและมันก็ไม่สกปรกด้วย แบบนี้วิธีนี้สะดวกมากๆแล้วก็อร่อยด้วยล่ะ ไม่ตาเธอแล้ว
Let's go.
ได้เลย นี่ก็ตาฉัน ฉันก็มีวิธีเหมือนกัน ดูนี่สิสวนสนุกสไลเดอร์ ฉันสามารถกินมอลทิเซอร์ทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังสนุกแล้วก็มอลทิเซอร์ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น รอสักครู่นะใกล้เสร็จแล้ว ฉันสร้างสไลเดอร์ขนาดใหญ่ จากนั้นก็ใส่ขนมมอลทิเซอร์ลงไปตรงนี้ และดูสิมันกลิ้งลงมาได้อย่างเจ๋งเลย สุดยอด รับนะ ทีนี้ก็กินได้ ว้าว สนุกจัง
What?
ตอนนี้ฉันอยากกินมากกว่านี้ เทขนมลงไปพร้อมๆกันเลย อ้าปากแล้ว อร่อยอ่ะ นี่มันอัจฉริยะมาก ดูไม่ธรรมดาเลย ยังมีอีกเยอะไหมอะ ยำยำยำ ไม่เหลือแค่สุดท้ายแล้ว บางทีมีมอลทิเซอร์เหลืออยู่ในถังก็ได้ ไม่เหรอ โอ้ย ของอร่อยหมดเร็วเสมอ แล้วตอนนี้ก็ถึงตาอีนิดแล้ว ได้เลย ฉันจะลองแล้วนะ มอลทิเซอร์ลูกเบลเริ่มมาน่าลองมากๆ อร่อยจังเลย ฉันชอบ อะไรเวนสเดย์ เธออยากให้ฉันแบ่งเหรอ
What?
ไม่มีทาง มันเป็นของฉันคนเดียว ฉันจะไม่แบ่งกับใครทั้งนั้น รู้อะไรไหม ถ้าอย่างนั้น ฉันจะเอามอลทิเซอร์ของเธอมาทั้งหมดเลย ก่อนอื่นต้องเจาะรูใต้โต๊ะ และฉันต้องทำสำเร็จแน่ๆ ด้วยที่พ่นไฟอันนี้ มาเผากันเลยนิดหน่อย และอีนิดคงไม่รู้ด้วยซ้ำมอลทิเซอร์ของเธอหายไปได้เร็วขนาดนี้ เออใช่ มีมอลทิเซอร์เยอะมาก เอออยากกินมากกว่านี้ นี่ แล้วมอลทิเซอร์ของฉันไปไหนเวนสเดย์เธอเป็นคนกินของฉันเหรอ เธอทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ ถ้าเธอแบ่งฉันฉันคงไม่ขโมยหรอกนะ กินสิเหลือไม่เยอะแล้ว เป็นซีเรียลแล้วก็นมที่กล่องเล็กมากๆ ส่วนเวนสเดย์ได้นมแล้วก็ซีเรียลห่อขนาดมาตรฐาน และอีนิดล่ะ อะไรกันเนี่ย อีนิดได้ซีเรียลแล้วก็นมกล่องใหญ่มากๆ เธอโชคดีมากเลย ไหม มาเริ่มที่เจ้าตัวจิ๋วของเธอกัน หยุดหัวเราะได้แล้วนะ โอ้ ฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมเหมือนกัน ฉันจะกินซีเรียลที่โต๊ะจิ๋ว แล้วก็มีถ้วยและช้อนเล็กๆด้วย นี่มันฉลาดมากเลยใช่ไหมะ น่ารักมากๆด้วยล่ะ ตอนนี้แค่ต้องเทซีเรียลใส่ชาม ใส่ลงไปให้หมดเลย และจากนั้นก็เทนมลงไป มันต้องอร่อยมากแน่นอน ใส่นมแล้วก็ลองได้ ดูน่ากินสุดๆ โอ้วิเศษไปเลย อร่อยอ่ะ มีแค่ข้อสีข้อเดียวอาหารจิ๋วหมดเร็วมาก เช็ดมุมปากด้วยผ้าเช็ดจิ๋ว ทีนี้เวนส์เดย์ก็ต่อได้ ฉันพร้อมอยู่แล้ว มีจานและก็ช้อนของตัวเองเหมือนกัน เทซีเรียลลงไปในชาม จากนั้นก็เติมนม ติง ป้อนฉันสิ เร็วเข้า ฉันไม่อยากให้มือของตัวเองสกปรกนะ บอกได้เลยว่ามันอร่อยมาก ถึงซีเรียลจะเป็นสีรุ้งก็ตาม ฉันคิดไปเองหรือเปล่า มือนั่นกำลังป้อนเธอ ขอบคุณนะติง เก็บชามได้แล้ว อีนิดตอนนี้ก็เธอ
Let's go!
ตาเธอแล้ว สุดยอด จะกินซีเรียลชิ้นใหญ่ และนมเยอะขนาดนี้ได้ยังไงอะโอ้จริงด้วย ฉันนึกอะไรที่ยอดเยี่ยมได้แล้ว เดี๋ยวฉันมานะ รอฉันตรงนี้ก่อน ไม่เข้าใจเลยเธอต้องการอะไร อ่างอาบน้ำนี่เหมาะมากเลย ฉันมีชามขนาดใหญ่สำหรับซีเรียลกล่องใหญ่ขนาดนี้ แต่ฉันไม่อาบน้ำใหญ่ๆแบบนี้แหละ ก่อนอื่นก็เทนมลงไปในอ่าง ให้หมดเลย จนหมด เรียบร้อย จากนั้นก็เทซีเรียลลงไปได้ โอ้โห สวยงามแล้วก็เป็นสีรุ้งด้วยอ่ะ ฉันชอบ น่ารักจัง แล้วก็ยังมีอีกเยอะด้วย ฉันมีความสุขจริงๆนะ เสร็จแล้ว จากนั้นก็มาเล่นน้ำกัน ถอดเสื้อคลุมแล้วก็กระโดดลงไปในอ่างนมกับซีเรียลเลย สุดยอดไปเลย ทั้งได้อาบน้ำแล้วก็ได้กิน โอ้ มีเป็ดด้วย ใส่ไว้จะได้ไม่จมน้ำ
Okay.
แบบนี้แหละ ทีนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
Oh.
มาลองซีเรียลชิ้นใหญ่กัน
Mm.
อร่อยอ่ะ อยากกินไหมเป็ดน้อย โอ้โห โดนัทชิ้นจิ๋ว เล็กกว่ามือของเวนส์เดย์อีก ส่วนอีนิดได้โดนัทขนาดธรรมดา หมายความว่าไม่ได้โดนัทชิ้นโตโต สุดยอดไปเลย งั้นมาเริ่มกันที่เวนส์เดย์นะ เธอได้เล็กที่สุดอีกแล้ว หยุดหัวเราะฉันสักทีนะ ฉันจะเริ่มก่อนแล้วกัน โดนัทของฉันอร่อยกว่าของพวกเธอทั้งหมดรวมกันซะอีกละ ก่อนอื่นก็มาลองใช้ค้อนทุบลงไป แบบนี้มันจะใหญ่กว่าเดิม ใช่แล้วมันได้ผล
Oh.
โดนัทของฉันอาจจะแบนแต่กลายเป็นของจริง โอ้อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ อยากกินให้หมด ถ้าเป็นสีดำนั้นฉันบอกเลยมันสมบูรณ์แบบ หมดแล้วล่ะ ถึงตาอีนิดแล้ว กินเลย โอ้ยแย่โดนัทของฉันกำลังรออยู่เลย มันดูน่ารักมากๆ อยากลองแล้ว ก่อนอื่นมาทำลิปสติกสวยๆกัน ดูสิ sprinkle สายรุ้งอยู่บนริมฝีปากฉันมันเลิศมาก ไหมทำอะไรอ่ะ ฉันไม่มีทางจูบเธอหรอกนะ ฉันอยากลอง sprinkle บนปากเหมือนกัน โอ้อร่อยจังเลยอะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของโดนัทแล้ว แบ่งออกเป็นสองซีกแล้วก็มาลอง วิเศษไปเลย มานี่เลยอีกชิ้นอร่อย โอ้ ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว โดนัทของฉันมันใหญ่มาก ก่อนอื่นมาวัดขนาดกัน อ๋อ เข้าใจแล้ว ฉันกินโดนัทด้วยส้อมกับช้อน โทษทีเวนส์เดย์ฉันไม่เห็นนะ
All right, all right, all right.
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตรงนี้ โอ้ น่ากินจังเลย แล้วก็อร่อยเกินบรรยาย โอ้ยทำไมนานจังเลยอะ
Come on!
ไหม เธอควรจะรีบหน่อยนะ สาวๆรอจนเบื่อแล้ว เธอกินโดนัทนานเกินไปออกไปแล้วล่ะ ปล่อยพวกเขาไปสิ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการใครนอกจากโดนัทของฉัน โอ้ย เหลือโดนัทชิ้นเล็กชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะหมดลง นึกว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป โดนัทที่รักของฉัน โอ้ไม่ทำสำเร็จแล้ว ครบ100 ปีพอดีเลย เก่งมากนะ ไม่ถึง101 ปีนะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ในช่วงเวลาแห่งความสุข โอ้ไม่ต้องกอดหรอก ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่ แล้วมันคืออะไรนะ ต้องกดปุ่มงั้นเหรอ เร็วเข้าใครอยากเริ่มก่อนล่ะ งั้นเป็นฉันก็ได้ เอาเลย ฉันก่อนแล้ว แล้วมันคืออะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลย ดูนั่นสิอินิดโอ้มันคืออะไรเนี่ยโอ้ยน่าสนใจจัง มันคือช็อกโกแลตแท่งเล็กๆอะเยี่ยมไปเลย อาหารจิ๋วน่ารักจังโอ้ยจูจูจู มาลองกัน อร่อยมากๆ ฉันชอบช็อกโกแลตจริงๆนะ แต่น่าเสียดายมันหมดแล้ว ถ้ากดปุ่มอีกครั้งนึงล่ะ ก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้ว ตอนนี้ตาฉัน อยากรู้จังว่ามันจะเป็นอะไรนะ อ๋อมันคือช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่ว่าใหญ่กว่าของอีนิด ก่อนอื่นเอาห่อออก จากนั้นฉันจะหั่นช็อกโกแลตให้เป็นชิ้นเล็กๆ ด้วยมีดอิโต้ของฉัน
Oh my God.
รู้อะไรไหมฉันมีไอเดียดีๆแล้วด้วย ฉันสามารถสร้างโรงศพเล็กๆจากช็อกโกแลตได้ และนี่ ตรงนี้ เรียบร้อย ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน และก็มีฝาด้วยนะ โอ้ยน่ากลัว ปิดตากันทำไม ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้ว โอ้ใช่ นี่มันอร่อยจังเลย ใช่แล้วแหละฉันชอบมาก
Oh my.
แล้วไปนั่งติดกันทำไมเนี่ย ไม่ถึงตาเธอแล้ว ตามที่เธอต้องการเวนส์เดย์กดปุ่ม แล้วมันคืออะไร ฉันไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างพุ่งมาที่เราช็อกโกแลตแท่งยักษ์กำลังพุ่งมาจากอวกาศ พระเจ้าช่วย สาวๆทำยังไงดี ในขณะนี้มีอุกกาบาตพุ่งมาที่อย่างท้องฟ้า มีคนบอกว่ามันทำมาจากช็อกโกแลตที่เข้มข้น รีบหนีทุกคน อีนี่เรามีแค่ทางเดียวแล้ว อ่ะฮะ เอาไดร์เป่าผมออกมาและหันไปทางช็อกโกแลตเพื่อละลายมัน พวกเธอ อย่าให้ฉันหัวเราะดีกว่า ไดร์เป่าผมของพวกเธอเทียบกับเครื่องพ่นไฟของฉันไม่ได้หรอก เรียบร้อย ทีนี้ก็ต้องหลบแล้ว เพราะช็อกโกแลตจะเริ่มตกเป็นฝน โอ้เจ๋งไปเลยฉันไม่เคยเห็นฝนตกเป็นช็อกโกแลตมาก่อน
Oh.
สุดยอดมาลองกัน